สวัสดีครับผมจิ้นนะครับผมจาก EFF2hand นะครับผม ครับวันนี้มารีวิวเสียง MXR Phase 100นะครับผมซึ่งตัวนี้เป็น phaser นะครับผมของ MXR จริงๆอ่ะมันจะมีของ MXR มันจะมีออกมา 3 รุ่นนะครับสำหรับ phase นะมันจะมีตัวเล็กนะครับผมไม่มั่นใจว่าเขาใช้เป็นไมโครหรือนาโนนะครับผมตัวเล็กเนี่ยมันจะจำลอง 90 นะครับผมอันนี้จะเป็น Phase 100นะครับแต่ว่าใช้พื้นฐานเสียงเดียวกันหมดนะครับก็คือเป็น phaser อนาล็อกนะครับผมแต่ว่าจะต่างกันที่ฟังก์ชันนะครับผมอันนี้จะเป็น Phase 90 นะครับอันนี้จะเป็นตัวฮิตเลยของ MXR นะครับผมครับถ้าพูดถึง phaser เนี่ย มันจะมีอยู่ไม่กี่ค่ายนะครับที่มักจะนิยมเอามาติดบอร์ดกันนะครับก็ MXR เนี่ยเป็นหนึ่งในนั้นนะครับผม แต่วันนี้ที่จะมารีวิวเสียงเนี่ยจะเป็นตัว Phase 100นะครับผมซึ่งตัว Phase 90เนี่ยผมได้ทำคลิปไปแล้วก่อนหน้านะครับผมครับเรามาดูราคามือหนึ่ง ที่ตัวแทนจำหน่ายบ้านเราก่อนนะครับผมครับราคาตัวแทนจำหน่ายที่บ้านเรานะครับผมราคาอยู่ที่ 6,300 นะครับก็ถือว่าเป็น phaser ราคาสูงก้อนหนึ่งนะครับผม ครับจริงๆพวกตระกูล MXR เนี่ยมันจะใช้รหัสรุ่น M แล้วก็ตามด้วยตัวเลขนะครับตัวเลข3หลักซึ่งไอ้ตัวเลข3หลักเนี่ยแบบที่บอกทุกคลิปเลยว่าผม จำไม่ได้เลยว่ามัน M อะไรกันบ้างนะครับผมอันนี้จะเป็น M107 Phase 100นะครับผมจะสังเกตว่ามันมีฟังโหมดเพิ่มขึ้นมานะครับตรง intensity นะครับจะมีโหมดขึ้นมาเพิ่มขึ้นมา4โหมดนะครับผม ซึ่งจากเดิมเนี่ย ถ้าเป็น Phase 90 เนี่ยมันจะมี control เดียวนะครับก็คือเป็น control speed นะครับผมแต่ว่าตัว Phase 90 เนี่ยเพิ่ม intensity เข้ามาแล้วก็มีโหมดเพิ่มขึ้นมานะครับผม โอเคครับเรากลับมาดูที่ ตัว housing กันนะครับผมเราเริ่มจาก unbox ก่อนแล้วกันนะครับผมถ้าซื้อมาเนี่ยก็จะมีกล่องนะครับมีตัว effect ครับผมงานสีเป็นงานสีเดียวกันหมดนะครับผมในซีรีส์ในพวก phaser ของ MXR นะครับผม ครับเดี๋ยวเราก่อนจะดูที่ตัว housing เรามาดู พวก เอกสารที่เขาแถมมานะครับผม ครับจะมีแผ่นยางแถมมาให้ด้วยนะครับก็คือ แผ่นยางตรงเนี้ยมันจะเป็นมีลักษณะเป็น คล้ายๆฟองน้ำยางยืดนะครับผมมันจะเอาไว้แปะที่หลังเอฟเฟกต์กันรอยนะครับผมมีตัวเอฟเฟกต์ครับเราเปิดดูเลยครับแล้วก็มี เป็น booklet นะครับแต่อันนี้ booklet เนี่ยมันมีแค่เป็น power bit นะครับผมเรามาดูที่ตัว housing นะครับผม ครับ housing เป็นสีส้มนะครับผมก็อย่างที่บอกเลยว่าสไตล์ phaser ของ MXR ใช้สีส้มนะครับผมมี1ฟุตนะครับผม footswitch เนี่ยเป็นแบบกดแล้วดังแท็กนะครับผมแล้วก็1 LED 2 control นะครับ ตรง control เนี่ยมันจะเป็น volume ลักษณะเป็นแก๊กๆนะครับผม4แก๊กครับผมแล้วก็อันนี้เป็นค่า speed นะครับผมเข้า1ออก1เป็น mono นะครับแล้วก็ไฟเข้า9โวลต์บวกนอกลบในนะครับผมครับค่อนข้างตัวเอฟเฟกค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับผม งาน ตัว housing เนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะครับผมแล้วก็พ่นสีส้มมาจะเห็นว่างานสีของ Phase 100เนี่ย ครับผมสีจะเป็นกึ่งๆระเบิดสีเล็กๆนะครับผม ครับจะเป็นสีส้มที่ไม่ได้เงามากนะครับผมครับงานออกมาดูดีนะครับผมสำหรับ Phase 100โอเคครับเดี๋ยวลองมาต่อการใช้งานนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยผมจะ เล่นกับเสียงแตกให้เพื่อนๆได้ฟังกันด้วยนะครับผม โอเคครับผมจะเริ่มจากที่ค่า speed ก่อนนะครับผม ครับก็ค่า speed ก็จะเป็นการปรับ เพลนะครับผมปรับขึ้นนะครับผมว่าจะให้มัน มีการแกว่งของเนื้อเสียงเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับผม ครับผมคราวนี้เรามาดูที่ตัว intensity นะครับผมกับ4โหมดที่ MXR Phase 100ให้มานะครับผม ครับนี่โหมดแรกนะครับผม โหมดที่2โหมดที่3นะครับ จะคล้ายๆค่า deep อยู่เหมือนกันนะครับผมโหมดที่4ครับก็จะคล้ายๆค่า deep นะครับผมแต่ว่าเป็นค่า deep ที่ปรับ preset มาให้แล้วนะครับผม ครับ เราจะลองใช้กับเสียงแตกดูนะครับผม ครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับโหมดต่างๆนะครับที่ Phase 100ให้มานะครับผมก็ ถือว่ามีลูกเล่นเยอะกว่าเดิมมากเลยนะครับผมใช้ร่วมกับเสียงแตกก็ character ของ Phase เนี่ยก็ไม่ได้ลดทอนนะครับถือว่าใช้ได้นะครับเล่นกันร่วมกับเสียงแตกเนี่ยถือว่าโอเคเลยครับผมครับตรง phaser เนี่ยบางคนจะเอามาไว้หน้าเสียงแตกนะครับผมเพื่อนๆก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับผมว่าชอบสไตล์เสียงแบบข้างหน้าเสียงแตกหรือหลังเสียงแตกนะครับผมสรุปนะครับผมก็ Phase ตระกูล phaser เนี่ยของ MXR เนี่ยจริงๆแล้วส่วนตัวเนี่ยผมว่ามันน่าใช้อยู่แล้วนะครับผมจะเห็นอย่างที่บอก ในคลิปหลายๆคลิปเลยนะครับว่าถ้าพวก เสียงต่างๆพวกเสียงก้อนเนี่ย ก้อนไหนเนี่ยที่มันขึ้นหิ้งก้อนไหนที่ได้รับความนิยมเนี่ยมันจะถูกบรรจุในพวก multi ต่างๆนะครับซึ่ง phaser ของ MXR เนี่ยก็ถูกบรรจุในพวก multi หลายๆรุ่นนะครับก็นั่นเป็นตัวบ่งบอกนะครับว่า Phase ก็ Phase ตระกูล phaser ของ MXR เนี่ยใช้งานได้ดีนะครับผมที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็คือเรื่องของ intensity นะครับที่มีมาให้เลือกใช้ 4 โหมดนะครับทำให้ มีลูกเล่นแล้วก็ปรับได้กว้างขึ้นกว่า Phase 90 นะครับผม ครับก็ราคาก็จะถีบขึ้นมาอีกไม่มั่นใจว่าประมาณ 2,000 หรือเปล่านะครับผมถ้าอยากได้เขาเรียกว่าครบเครื่องเนี่ยปรับได้กว้างเนี่ย ต้องการดีไซน์ sound ใหม่ๆเนี่ยผมว่า Phase 100เนี่ยก็โอเคอยู่ครับผมครับหน้าตาก็สวยด้วยเวลาเอาลงบอร์ดก็ ดูดีครับผมครับก็ประมาณนี้นะครับผมครับถ้าเพื่อนๆอยากให้ทำคลิปเสียงก้อนไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามานะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ